ดีครับ ก็อย่างนี้ฮะ พาไปปั่นจักรยานนะครับผม <coughs> ปั่นจักรยานกันนะครับ ไปเก็บลูก ไปเก็บผลไม้กันนะครับ ปั่นจักรยานกันนะครับ บรรยากาศไปด้วยนะฮะ บรรยากาศไปด้วยนะครับ โอ้โห อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมฮะ อือฮึ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย อือหืออือหือ นะครับ เราจะไปดูลิ้นจี่กันนะครับ เรา จะ ปั่นจักรยานไปดูลิ้นจี่นะฮะ ดูลิ้นจี่นะครับ โอ้โห ชาวบ้านเขามาไถนา เขามาไถนากันแล้วนะฮะ ที่แถวนี้ก็ แพงเหมือนกันนะครับ แถวนี้ บอกว่ามีที่ที่หนึ่งที่นี่นะฮะ ไม่ถึงไร่หรอกมั้งดูแล้วนะ ประมาณล้านกว่าบาท แต่ว่า โอ้ นานๆเราก็ได้มาทีนะฮะ มา พาดนภา เขาทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่า ปั่นจักรยาน ชมบรรยากาศนะครับ ปั่นจักรยานดูบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านนะครับ โอ้นี่เขาปลูกต้นอะไรต้นประดู่หรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นต้นประดู่นะฮะ ชาวบ้านเขาจะปลูก ต้นประดู่ นะครับ เป็นสวนข้างนะฮะเขาจะปลูกต้นประดู่นะครับ แล้วก็ ไปดูว่ามี ไปบ้านสวนนะฮะอันนี้ไปบ้านสวน ไปอีกบ้านหลังนึงเป็นบ้านของน้องสาวนะครับ บ้านของน้า เขาปลูกอะไรก็ไม่รู้นะเขาปลูกอ่ะ ทั้งปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกอะไร ทั่วนะฮะ มันจะมีอะไรบ้างไม่รู้นะฮะเราก็ไปดูนะฮะ นี่ก็จะเป็น ไอ้มันนะ แต่นี้เขาจะปลูกมันแล้วก็เขาจะมีลิ้นจี่นะฮะลิ้นจี่เล็กๆนะครับ จะมีลิ้นจี่ เราใช้เวลาเดินทางจากบ้านมาที่นี่ก็ประมาณไม่ถึง5 นาทีนะครับ นี่ครับ นี่เป็นลิ้นจี่ ไม่รู้มันจะกินได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อน ลิ้นจี่รอบคอก อันนี้ก็ปลูกถั่วดิน
มันไม่ได้ปลูกของมันนี้
อืม
มันไม่ได้ปลูกตัวปลูกข้าวโพดแล้วมันก็ปล่อยทิ้งเลย แล้วเขาจะเก็บเอา นี่มาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาอย่างไรนี่
อืม นี่เป็น
อ๋อคือว่างับประตู
มะม่วงครับ
อยากเอา
เนี่ยเป็นมะม่วงแล้วก็จะเป็นพวก อะไรก็ไม่รู้นะ ลิ้นจี่ มะม่วง แล้วก็ ดูนะดูมะม่วงเขา นี่ครับ นี่นะฮะ นี่เข้าไปดูว่าเขา ปลูกอะไรไว้บ้างนะนี่เป็นบ้านสวนนะฮะ นี่เป็นหมู่บ้านหนึ่ง บ้านสวน ไอ้นกแจ้แวบแจ้แวบนี่มัน วันนี้เขาจะเป็นเจาะน้ำบาดาลนะ น้ำอุดมสมบูรณ์ครับแถวนี้ เขาจะเจาะน้ำบาดาล นะครับก็จะ มีอะไรของเขานะฮะ มี
อ๋อ ไหนก็คือเต็มพอดีบังปลาไว้ บังปลาไว้พอดี เวลาเปิดให้น้ำมันไหลจอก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  บัว แล้วสีแดงเหรอ มันก็มีปลานิล เออปลานิลปลา
เขาจะ ปลูกไว้ก็แล้วแต่เขา มันก็ อืม
มีปลานิลปลา มันจะไปตัดอ่ะ เปิดเพลงโซหรือเปล่า จะเปิดเล่นนี่ไง
นี่ทำเป็นระบบคลองซอย น้ำแล้วก็มี
ถึงสู่เบิดหน่วยละ บ่ได้
ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ จะมีจอกใหญ่นะครับ จะมีจอกใหญ่นะฮะอันนี้เขาจะเป็น เขาจะเลี้ยงจอกใหญ่ ก็จะเป็น
อ๋อก็เปิดอะไรนะ
เขาจะทำเป็นแบบนี้นะครับ อยู่เป็น สวนนะฮะ เป็นสวน ก็ อยากปลูกอะไรก็หามาปลูกแล้วก็ปลูกไปนะฮะอันนี้ก็เป็นละมุด ต้นละมุดที่เอามาปลูกนะกำลังออกลูกนะฮะ แล้วก็ มีฝรั่งมี
ต้นปลูกก็ออกดอกไหมล่ะ
ฝรั่งมีมะม่วงครับ มะม่วงเล็กๆนะครับ แล้วก็พื้นที่แถวนี้เขาก็ ทำเป็น แล้วก็ปลูกข้าวโพด นะฮะแล้วก็ปลูกข้าวโพดแล้วก็ ปลูกอะไรก็ว่ากันไปครับปลูกถั่ว แล้วก็นี่ฮะ มีเท่านี้เอง นะครับเป็นลิ้นจี่ ลิ้นจี่มันลูกเล็กนะฮะ ก็หวานดีเหมือนกันครับ ลูกเล็กๆก็หวานดี แต่มันก็ลูกเล็กเกิน นู่นครับนู่น เก็บลิ้นจี่นะครับ นี่ก็จะเป็นของน้องสาว นะที่เขา ไป ปลูกไว้นะฮะแล้วก็ไปซื้อบ้านไว้แถวนี้นะฮะ แล้วลองดูไอ้ที่ มันลูก แก่ๆนะ กินที่ลูกแก่ๆดูก่อนมันเป็นยังไงนะครับ โอ้นี่มันก็สุกนั่นแล้วนี่เนาะ มันสุก เป็นลิ้นจี่นะครับอันนี้เป็นลิ้นจี่ ลิ้นจี่แคะ มันเป็นลิ้นจี่แคะแคะนะฮะ นี่ มันเหลืออยู่2 พวง แต่ก็หวานดีครับ นี่2 พวงนะ2 พวงนี้เขาก็เอาไว้จะกินเขาหรอก ลิ้นจี่แคะ เนื้อแน่นดีหวานดี ถึงมันจะแคะมันก็หวาน มันสุกแล้ว อันนี้มันจะนั่น มันกรอบแล้ว
มันกรอบแล้ว
มันหล่นแล้ว
เก็บเอามุมไหนก็ได้
มันหล่นแล้วนี่ดูดิ
เดี๋ยวให้มันเก็บมันแรง เก็บไปมาจ้ะ
เอาพวงนี้พอเอง พวงเดียว
เอาพวงนี้หน่อยไป
นี่พอ
เดี๋ยวพวงนี้ไปให้มันเก็บ
มันหล่นไปแล้วนะฮะลิ้นจี่ เห็นไหม
เอาพวงละลูกสองลูกไป
กินหน่อย
ไปให้มันไปเก็บ เอาแล้วบอกเอาถุงมาบอก
หวานดี เอารถมาเลยไหม เอารถมาเลย เอารถมาทางนี้เลยไหมพอเราก็จะกลับพอดีอย่างนี้ก็ให้เขาไป เราก็ไม่ต้องเอาของเขาเยอะหรอกเอามากินกับเขาเฉยๆ พอได้กิน
เอาไปสู้เขาเลย
อือหือ ดีกว่าเราจะไปซื้อ เขากิน เอามาปลูกไว้ก็พอได้กินนะครับ
เก็บอันหน่วยละหน่วยละสองหน่วยน่ะ
อืม
นั่นยังไงมันไม่เก็บ เอาไป
เราเก็บลิ้นจี่
วันนั้นก็เก็บไปให้พ่อใหญ่เลยจั่งใดวะ
เราเก็บลิ้นจี่
เก็บไปแบ่งให้มันเลยโลดมันบ่มีเวลามาเก็บดอก เก็บกระเป๋าให้ไปแช่ตู้ไว้ เก็บไปเบิดเลยก็ได้พ่อ ไปเลยก็ได้ดอก ก็ได้ บ่มีเลย
โอ้โห ก็กินลิ้นจี่ครับ ต้นเตี้ยๆแต่ว่ามันก็ หวานดีเหมือนกันครับเพื่อนๆ นี่เตี้ยๆก็หวานเหมือนกันครับ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่แคะ ลิ้นจี่แคะนะฮะลิ้นจี่เตี้ยๆเนี่ย นี่ลิ้นจี่แคะครับ ลิ้นจี่แคะแต่ว่ามันหวานดีนะนี่ ลิ้นจี่แคะแคะ นี่ครับ นี่
เก็บไปให้แม่ใหญ่ผู้ยังกิน
โอ้โห กล้องมันยังไงวะเนี่ย นี่ครับ
เดี๋ยวให้มันมาเก็บมันได้กิโลป่าวะ เก็บเอาแต่หน่วยเดียวพอหน่วยน้อยๆเดี๋ยวสองสามพวงนั้นให้มันมาเก็บเอง เก็บเอาแต่หน่วยน้อยๆ
อันนี้มันก็แตกกันไปหมดแล้วนะฮะมัน อยู่ข้างล่าง มัน นี่
มันแตกหมดแล้วตัวน่ะ
มันแตกมันเน่าไปแล้วมันไม่เก็บเอานะมันไม่นั่นแล้วมันก็แตกเห็นไหมมันแตกหมดแล้วนี่
มันอยากเก็บเอาไปเลยค่ะมันจะแตกแบบห่อน
นี่เห็นไหมครับ นี่ลิ้นจี่มันแตกไปหมดแล้วนี่ ก็หวานดีนี่เห็นไหม
บาดเจ็บเลยค่ะ
หวานเจี๊ยบเลย ก็ได้กินดีหวานเจี๊ยบครับ
ไป เก็บไปเดี๋ยวมันสิแตกหมด
อยู่ข้างล่างหน่อย อยู่ข้างล่างใต้ๆอยู่ข้างล่างหน่อยติดดินนั่นน่ะนี่ นี่ลิ้นจี่นะครับ หวานดีครับ โอ้โหมันสุกเลยมันแตกเลยนะ หวาน
เดี๋ยวเราไปซื้อมาปลูกมั่ง
อีกแล้ว
ต้น
เดี๋ยวจะลองกองมาปลูก
แล้วเจ้าจะไปต่อละบ้านลุงลอง
นี่จะเอาลองกอง
ต่อลองกองบ้านลุง
อยากได้ลองกอง ไหนทุเรียนเราก็ปลูกไม่ได้หรอก
โรงเรียนบ่มีปัญญา
แต่อยากปลูกที่สุดคือทุเรียน แต่ว่าเราไม่เป็นยาเดี๋ยวมันจะซื้อต้น มีเงินก็จะไปซื้อต้นที่มันออกลูกเลย ขุดล้อมมาเลย หรือไม่ก็จะซื้อเอาหน่อยข้ามไปซื้อประเทศลาว
เวอร์หลาย
ขุดล้อมมาเลย โอเคนะครับผม ลิ้นจี่นะครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เรามากินลิ้นจี่กันเลยฮะ